เบลใครเล่าพี่ร้าน กูขำ ท้อว่ะ อืม ท้ออ่ะ อืมกำลังเข้ากำลังเข้า <laughs> ท้ออ่ะ เออพี่พี่โรแซนบอกเดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 เช็คก่อน แป๊บนึงนะขอเช็คก่อนว่าขออ่านขออ่านหรือยัง บอกพี่บอกพี่พี่โรสว่าเบลมีส่งรายชื่อบ้านอุมบรูนอะชื่อครบสิบสี่คนไปใหม่แล้วพอดีว่าพอกดทับเอ slash spec อะมันยังมีแค่สิบคนอยู่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นสิบสี่หรือยังเช็คให้หน่อยเพราะว่าบ้านอื่นครบเว้นบ้านเราเพราะตอนแรกเราส่งไปสิบ
ใน ในเมนูดูมันยังขึ้นแค่สิบคนอยู่เออรบกวนดูให้หน่อยครับ
ทับสเปคไอ้นี่ป่าวะเนี่ย อ๋อครบแล้วครบแล้วสิบสี่สิบสี่ละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่โอเคโอเค ไม่ใช่ตอนนี้ สเปค S P E C
ได้ไหม
เออขอไล่คาถาหน่อย
เล็งไปที่อื่นนะเล็งไปที่อื่นนะอย่าเล็งใส่เพื่อนนะ
ดูไฟ
สตูปิดไฟ
สภาพ
โอ้โหเรียบร้อยเลยไปนอนไปนอนกัน
เดี๋ยวไปนอนกัน
สภาพแต่ละคน <laughs> อย่างชอบเลย เล่นกันเอง
ลูมอส
ปิดไฟ
เอาออกไปเดี๋ยวนี้เลย
บรูนบรูนเอ่อไม่งงกดตรงไหนใช่ไหม วิธีการชนะคือจำนวนคนที่มากที่สุด โอเคนะ
อาจารย์ครับขอเอ่อนี่หน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะ
ไอ
แบบว่าขอรักรักษาสักครู่ได้ไหมคะ แบบว่าสุขภาพเราอาจจะแบบว่าเมื่อกี้ซัดกันนัวไปนิดนึงนะคะขอโทษที
อ๋อ แป๊บหนึ่ง
แล้วก็คือ Disillusionment กับ Mobility Part ห้ามนะ
ใช่แล้ว ส่วนคาถาทางเลือกที่ร่ำเรียนกับศาสตราจารย์มาก็ใช้ได้หมดเลย
อันนี้ก็ห้ามไม้กวาดอ่ะ
โดนรีปัดรีฟอร์แน่
ไอ้เผลอไม่กวาดมาระวังสลบ
เก็บเก็บไม่ทัน
เลปัดรีฟอร์ก้อนหินเลยไง
โอเคนะ เข้าใจวิธีการชนะแล้วนะ
เลปัดรีฟอร์ก้อนหิน
ก็คือมากกว่าหนึ่งคนก็ถือว่าชนะอยู่ดีใช่ไหมครับ
ปีนี้มีคน
ใช่
พากย์นะครับ
โอเคครับ
อะไรนะ
ปีนี้มีคนพากย์ไหมครับ
พอเถอะ
อาจารย์จะพากย์เหรอครับ
ปีที่แล้วผมพากย์ปีนี้ผมอยากพากย์ต่อ
พอเถอะ
ไปแข่งไปเหรอ
ไม่เอ็ดเดอร์ เก็บเสียงไว้พูดเถอะนะ
เอาเดี๋ยวพากย์ให้ฟัง
โอเค บรูนพร้อมนะ
พร้อมครับ
พร้อมครับพร้อมพร้อมพร้อม
ครับพร้อม
เป็นละคุยพร้อมหรือยัง
อะไรโบปะตง
ไม่พากเลยดีแล้ว
ตะโกนดังมากใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวมันรู้
ใช่
ใช่ใช่ใช่
การแข่งขันประลองเวท
ไม่รำคาญเสียงเอ็ดเดอร์ว่ะอย่าพูดดิ
ตะโกนตะโกนดังมากๆไปเลย ดังเอาแบบให้เขาได้ยินอ่ะจะได้ไม่มีผิดพลาดอะไร
คนดู กล้องสองผู้
มาทุกคนเราคุยกันในเกมแล้วนะ มา
สื่อสารกันดีๆนะ
เดี๋ยวก็เอาดังมากหรือดังมาก
โอเค
ดังสุดอ่ะดัง
การแข่งขันจะเริ่มในอีกสาม
ชนะอยู่รวมกัน
หนึ่งเริ่ม
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
เล่นเล่นแบบเดียวเลย
เหรอ
อยู่ฝั่งนี้แหละอยู่ฝั่งนี้แหละ
เจียวมัดมานี่เร็วเจียว
ไอคิโอ
มัดมัดมัดเพื่อนเรียก
ใช่ตามไปแล้ว
โอเคพี่โอเคมาเล่นตรงนี้ก็ได้มัด
ทุกพื้นที่ใช้ได้หมดนะ
เขาอยู่ด้านหลังนะเขาอยู่ด้านหลังนะ
ถึงสามนาทีสุดท้าย
ด้านหลังเรานะ
ด้านหลังใช่ไหม
นั่นเสียงเขาอันนั้นเสียงเขา
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ดิเชล่าอยู่ฝั่งนี้
อยู่หลัง
หลังมาหลังมา
เห็นได้ไงเห็นได้ไง
เขาหลัง
เอาหลังก่อนเลยถ้างั้นเอาหลังก่อนเลยเอาหลังก่อนเลย
ดิเชล่าอยู่ตรงนี้
ฟูมอส
ดิเชล่าอยู่ตรงนี้
ขึ้นมาแป้ง
ข้างหน้าดันมานะระวัง
ขึ้นมาแป้งหน่อยขึ้นมาแป้งหน่อย
แป้งอยู่บนหรอ
หาเจอหาเจอหาเจอ
เจอพี่ไฟ
โอเคแป้งอยู่ใช่ไหมแป้งโอเคโอเคแป้งอยู่
มา
มามามา
บริ
ไฟ
มอส
เจอไปแล้วปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แอคคิโอ
เวลาพี่จัด
เฮ้ยสตูไฟ
ดิวซี่
บริวัซี่
ไม้เปิดไม้เปิดไม้
คอนฟันโด
เซนโด
บริซี่
คอมมานโด
ระวังโดนดึงระวังโดนดึง
สโลว์สโลว์แล้ว
ระวังโดนดึงนะระวังโดนดึงนะระวังโดนดึง
เข้ามาแอคคิโอเข้ามา
บายบายลูเช่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ระวังโดนดึงระวังโดนดึง
ไม่นะลูเช่
ดันเลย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 
ไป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 
เป็นพี่เลโอนาร์ดค่ะ
ดันเลยดันเลยดันเลย
เข้ามาดันเข้ามาดันเข้ามา
ไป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 ได้กดได้กดได้กดได้
ไฟ
เอาเลยวันเลยวันเลยวันเลยมุน
เราไหวทุกคนเราไหว
ถอยแล้วเขาถอยแล้วเขาถอยแล้วเขาถอยแล้วเอาเลยเอาเลยเขาถอยแล้ว
เลย
ดึงมาดิดึงมาดิดึงมาดิ
ผ่านไปแล้วสองนาทีเหลืออีกแปดนาที
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
เข้าตัวนะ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 
โดนมีคนโดนเห็นเปล่าเพื่อนโดนเพื่อนโดน
แอคคิโอ
บริวัซี่
เดี๋ยวเนาะ
ไอ้คิว
ดีวาซี่
ดึงโดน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 
ค่อยดึงมาค่อยดึงมา
เซนโด
ค่อยดึงมาค่อยดึงมา
แอคคิโอ
ค่อยดึงมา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 ไปโดนนะไปโดนนะไปโดนนะไปโดน
ช่วยหน่อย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 
อย่าไล่เพื่อนอย่าไล่เพื่อน
มาอยู่มาอยู่เพื่อนด้วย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 
ตูบีไฟ